เอ้ย ข้างหน้าเป็นน้ำครับทุกคน รู้สึกว่าข้างหน้าน่าจะเป็น หมู่บ้านแล้วนะ ในนี้มีทั้งหมดกี่ครัวเรือนนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบครัวเรือนค่ะ
ที่นี่ผมได้ข่าวว่าไม่มีไฟ
ไม่มีไฟฟ้า
และใช้ชีวิตอยู่กันยังไงอะผมได้ให้สัญญากับตัวเองกับน้องๆว่าผมจะต้องกลับมาช่วยพวกเขา การเดินทางให้อะไรกับเราหลายอย่างมากกว่าที่เราคิดนะฮะ นอกจากการพักผ่อน บางครั้งยังพาเราไปพบเจอกับสิ่งที่เราไม่เคยรู้เลย ตัวผมเองเนี่ยเดินทางผ่านเพชรบุรีหลายครั้งมากฮะ แต่เพิ่งทราบมาเลยว่าในพื้นที่อำเภอแก่งกระจาน สุดขอบเกือบชิดชายแดน มีหมู่บ้านของชุมชนชาติพันธุ์ปาเกยอ เป็นชุมชนที่อยู่ในหุบเขาที่ยังคงมีความสวยงามอยู่มากมาย นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเดินทางมาที่อำเภอแก่งกระจานในวันนี้ครับ ถ้ามันเข้ามาขนาดนี้มันจะมีหมู่บ้านได้ยังไง นี่ครับ เอ้ย ข้างหน้าเป็นน้ำครับทุกคน เหมือนไม่มีสะพานเลย นี่ครับ รู้สึกว่าข้างหน้าน่าจะเป็น หมู่บ้านแล้วนะ น่าจะเป็นหมู่บ้านแล้วนะ ก็เป็นชุมชนที่ คน ไม่เยอะมากนะครับ เข้ามาแต่ละคนจะมีบ้านตามกระจุกกระจุกเต็มไปหมด อุ๊ย
บ้าบ้าเจ้า เยอะแต่เคยย่อบะฮานักลูบะย่อมันก็ความมือหาสิมาดหายอ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันอยู่ครับ
นั่งดูเด็กๆเล่นกันค่ะ
เด็กๆเล่น คือจริงๆมีคนแนะนำผมมาว่าที่นี่เนี่ยเป็นหมู่บ้านปาเกยอใช่ไหม
ปาเกยอค่ะ
ปาเกยอนี่จริงๆแล้วเป็น
เป็นชาวเขาค่ะเป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงกับเผ่ากะรางอยู่รวมกัน
และที่นี่ในในนี้มีทั้งหมดกี่ครัวเรือนนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบครัวเรือนค่ะ
กระจายกันอยู่ในนี้เหรอ
กระจายกันอยู่ในหุบนี้ทั้งหมดเลยหนึ่งร้อยยี่สิบครัวเรือน
แล้ว อ๋อส่วนใหญ่จะอยู่ในชุมชนเหรอครับ
ส่วนมากจะอยู่ในชุมชนค่ะ
ที่นี่ผมได้ข่าวว่าไม่มีไฟ
ไม่มีไฟฟ้า
และใช้ชีวิตอยู่กันยังไง
ใช้โซลาร์เซลล์
งั้น
บางบ้านที่มีโซลาร์เซลล์ก็ใช้โซลาร์เซลล์บางบ้านที่ไม่มีก็ไม่ได้ใช้ก็จุดเทียนเอาค่ะ ไฟเราจะเป็นสปอตไลท์รับแดดกลางวันแล้วกลางคืนก็เปิดเปิดแสงแค่ให้แบบใช้ชีวิตช่วงหัวค่ำกินข้าวหุงข้าวข้าว
เป็นแสงไฟ
เป็นแสงไฟเฉยๆ
อ่าฮะ
ถ้าถ้าหมดก็คือหมดเลยก็ต้องรอเช้าอีกวันหนึ่งก็มีการ save ไฟใหม่
จากแดด
จากแดด
แต่แล้ววันนั้นฝนตกไม่มีแดดอ่ะ
ก็ไม่ได้ใช้
โหแล้วอยู่กันยังไงแล้ว โทรศัพท์มีไหม
โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยมีกันค่ะเด็กๆที่จะต้องไปเรียนรู้หรือว่าจะต้องไปเรียนต่อหรือว่า เข้าเมืองหรืออะไรเงี้ยการสื่อสารก็จะลำบากอยู่ค่ะ
ทันเขาไหมเวลาแบบสมมติว่าคนในเมืองเองเนาะเขามีทั้งอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์แรงสูงใช้แล้วเขาก็จะเห็นโลกใบนี้ที่มันกว้างใหญ่มากเลยแต่ครอบครัวเนี้ยเหมือนขาดการสื่อสาร
มัน มันด้อยกว่าคนอื่นเขาอะค่ะ
อืม
ทั้งการใช้ชีวิตการเจ็บป่วย การศึกษา
อืม รู้สึกน้อยใจไหมครับ
มีบ้างค่ะ อยู่แต่ในนี้พอเราไปเรียนกับเพื่อนในเมืองอะ มันจะด้อยกว่าช้ากว่าไม่ทันเขาหนูก็เลยเข้าใจแล้วว่าเด็กที่ไม่อยากจะไปต่อเพราะอะไร
อืม
เด็กที่อยู่ในชุมชนเราอะเขาเขาไม่เคยเข้าเมืองเขาไม่รู้หรอกว่าในเมืองเป็นยังไงคำพูดคำจาของคนโดยมากเป็นยังไงพอเขาเฮ้ยมีไปทำนู่นทำนี่กันอะไรเงี้ยเขาไม่รู้เรื่อง
อืม
ก็จะกลายเป็นกะเหรี่ยงโง่มั่งซื่อบื้อมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง มันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะเด็กหนูมันต้องมีความรู้เด็กหนูมันต้องอ่านออกเขียนได้อย่างน้อยก็คุยกับเขารู้เรื่องฟังไทยออกเขียนชื่อตัวเองได้
อืม อืม
ไปไหนมาไหนจะได้ไม่ลำบากเพราะหนูก็อยากให้เขาแบบมีโลกโซเชียลที่แบบมันดีขึ้นกว่าเดิมให้เขาได้ทันเหตุการณ์ทันการเรียนรู้หนูสงสารเด็กๆอ่ะเขาไม่ได้ออกไปไหนบางคนไม่เคยออกไปนอกเมืองจริงๆ
อืม เหมือนอืม ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยค่ะเขาจะอยู่แค่ตรงเนี้ยมันเหมือนกับเราโดน
อืม
ที่เขาบอกว่าออกไปแค่ไม่ถึงสิบกิโลเรารู้สึกว่าเหมือนเป็นโลกอีกใบหนึ่งแต่พอเข้ามาในนี้ หนูว่าในชุมชนกลุ่มเล็กๆมันเหมือนกับเป็นโลกอีกใบหนึ่งเลย
ซึ่งมันโลกเดียวกันนะ
<laughs>
มันโลกเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่า มันเดินทางไปไม่ถึง แค่อยากได้โอกาสสำหรับการเดินทางไปถึงโลกใบนั้น
ใช่ค่ะ
คนในครอบครัวติดต่อสื่อสารกันยังไงอะ
ก็ลำบากค่ะเจ็บป่วยเนี้ยบางทีแบบต้องวิ่งไปบ้านเพื่อนไปขออาศัยเขาโทรหรือว่าแบบมีธุระกับลูกอะไรเงี้ยก็ต้องไปอาศัยเพื่อนบ้าน
อืม
บ้านไหนมีก็แบ่งปันกันไป
เมื่อนิลากี อยู่ที่นี่มาตลอดทั้งชีวิต
จ้ะ
มีลูกกี่คน
มีลูกสี่คน
มีลูกสี่คนเหรอแล้วอยู่กับเราไหม
จ้ะ อยู่สามคน
อยู่สามคน และอีกคนไปไหน เกษตรเหรอ
เรียนเกษตรศาสตร์ค่ะ
เกษตรชะอำและได้คุยกับเขาบ่อยไหม
ก็แม่ก็ไม่มีโทรศัพท์อะ
แม่ก็ไม่มีโทรศัพท์ แล้วถ้ามีโทรศัพท์เองโทรดีไหม
ดีดีค่ะ
ดีไหม ดีเราจะได้โทรหาทุกครั้งที่เราอยากโทรเนาะ คิดถึงเขาไหม
คิดถึงค่ะ
คิดถึง ถ้ามีก็จะได้โทรกันบ่อยๆเนาะ
จ้ะ
แล้วใครที่บอกว่าบ้านหลังนี้มีคนเป็น นางพยาบาลด้วยใช่ไหม
ลูกเรียนพยาบาลค่ะ
อยู่ที่ไหน
เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีแล้วได้คุยกันบ่อยไหม
ไม่ได้คุยค่ะ
ไม่ได้คุยเลย
ค่ะ
เอาแล้วไม่คิดถึงเหรอ
คิดถึงค่ะ
คิดถึง แล้วคิดถึงแล้วทำยังไง ก็ไม่รู้ แล้วถ้ามีโทรศัพท์โทรคุยกับลูกบ่อยๆดีไหม
อย่าเพิ่งร้อง
งั้น คิดถึงลูกแค่ไหน อยากคุยทุกวัน งั้นผมสัญญาพี่ฝน ผมจะพยายามหาโทรศัพท์มาให้พี่ พี่จะได้คุยกับลูกบ่อยๆ สัญญา โอเคผมสัญญานะโอเค ผมจากหมู่บ้านแห่งนี้มาด้วยอารมณ์ที่หลากหลายมากฮะทั้งความประทับใจกับความบริสุทธิ์ใสซื่อของเด็กและชาวบ้านที่นี่ ด้วยความที่หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ห่างไกลมากความเจริญสิ่งเร้ามาไม่ถึงผมจึงได้เห็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมการละเล่นแบบเด็กๆที่ผมเกือบลืมไปแล้ว แต่ขณะเดียวกันการขาดแคลนเทคโนโลยีก็ทำให้ผมได้เห็นคุณภาพชีวิตที่แตกต่าง แม้ว่าเราจะมีสัญชาติที่เหมือนกันแต่ยังมีคนที่ลำบากแตกต่างกันไปอย่างมาก ผมได้ให้สัญญากับตัวเองกับน้องๆว่า ผมจะต้องกลับมาช่วยพวกเขาอย่างแน่นอน
เด็กๆก็ตื่นเต้นและก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็คุณบอยก็แอบให้ความหวังเราว่าจะกลับเข้ามาอีก ถึงแม้ว่าคุณบอยจะไม่ได้เข้ามาก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่คุณบอยมาให้กำลังใจ มาเยี่ยมเรามาหาเรามาได้พูดคุยให้เราได้ ถ่ายทอด เรื่องราวในหมู่บ้านหรือว่าเรื่องราวที่เราเป็นอยู่ หรือว่าสิ่งของที่ เราขาดเหลือ เราก็ดีใจแล้วที่เขาได้มารับรู้เรื่องของเราตรงนี้ไปค่ะ
เฮ้ยใช่พี่บอยปะเนี่ย เฮ้ยพี่บอยจริงด้วย พี่บอย ขออ้อมครับขออ้อมครับพี่บอยมาแล้วครับ
มาแล้วสวัสดีครับคุณครูครูอ้อมสวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับพี่ๆเชิญเลยครับครูอ้อมครับที่ผมสัญญาไว้ว่าเดี๋ยวจะไปหาพี่ๆที่ใจดี
ค่ะ
มาหาครูอ้อมนะฮะตอนนี้ผมก็ได้พี่ๆที่ใจดีจาก VST ECS ประเทศไทย
พอเราได้ทราบข่าวจากคุณบอยพิษณุ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะคืนให้กับสังคมนะครับ บริษัท VST ECS ประเทศไทยอยู่ในธุรกิจการสื่อสาร เราเลยให้ความสำคัญกับการพัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิต
ครับ
โดยใช้การสื่อสารที่ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ทราบข่าวว่าที่นี่มีความต้องการปุ๊บ เราก็เลย คุยกับ partner เราเพื่อจะนำโทรศัพท์เคลื่อนที่ของ แซด ที อี Nubia รุ่น เอ สามห้า อี นะครับเข้ามาพร้อมด้วยซิมรายปีนะครับเพื่อให้ที่นี่ได้มีคุณภาพชีวิตจากการสื่อสารที่สามารถติดต่อครอบครัวได้ดียิ่งขึ้นนะครับและยิ่งไปกว่านั้นน่ะสิ่งที่เรามองคือมันมันคุณค่าของโทรศัพท์มันมันไม่ได้อยู่แค่ตัวโทรศัพท์มันอยู่ที่ว่าการใช้งานของมันอย่างถ้าเรายกตัวอย่างอย่างตัวแฟลชสำหรับน้องๆที่เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นการส่องหาความรู้นะครับเป็นการศึกษาเราก็หวังว่าโทรศัพท์เล็กๆเครื่องนี้จะเหมือนเป็นไฟส่องสว่าง
ครับ
ในด้านการศึกษาให้กับน้องๆนะครับ
ค่ะ
พามา ยี่สิบ เครื่อง
ยี่สิบเครื่อง
บวกกับซิมรายปีครับผ
ครับ
ม โอ้ยตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันซิมรายปีนะครับ
ครับ
พี่อ้อมมีอะไรอยากจะบอกพี่ๆบริษัท VST ECS ประเทศไทยบ้าง
ก็หนูขอเป็นตัวแทนให้กับเด็กๆเลยนะคะที่เขาได้โอกาสตรงนี้
ครับ ครับผม
ให้เขาได้แบบมีชีวิตที่ดีขึ้นมีโอกาสได้ไปเรียนต่อ
อืม อืม
ได้ก้าวไปข้างหน้า
ครับ
เพื่อที่จะกลับมาดูแลชุมชนเราให้ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
หนูขอเป็นตัวแทนนะคะขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่าก่อนเด็กๆ นอกจากโทรศัพท์แล้วมีขนมมาฝากน้องๆแล้ว แล้วยังมีอะไรอีกครับพี่
เดี๋ยวเราจะมีทุนพัฒนาชุมชน
โอเค
เพื่อให้ทางชุมชนเนี่ยนำไปพัฒนาการสร้างรายได้เห็นเมื่อกี้เห็นแล้วว่ามีร้านค้าของชุมชนเป็นงานหัตถกรรม
ครับ ครับ
ก็เราก็ให้ตรงนี้เป็นทุนในการพัฒนาต่อไป
โอเค ว้าว
ขอมอบโทรศัพท์ไว้ให้คุณยายนะครับลูกไปเรียนอยู่ห่างไกลจะได้ไว้ติดต่อพูดคุยกันให้หายเหงานะครับมอบให้น้องกีตาร์นะครับเอาไว้สื่อสารติดต่อคุณแม่บ่อยๆ
เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องการศึกษาดีขึ้นแน่ๆค่ะน้องได้ลองใช้โทรศัพท์ได้ลองใช้โลกโซเชียลเกี่ยวกับการค้นหาในสิ่งที่ตัวเองอยากรู้หรืออยากเรียนรู้หรือว่าได้ลองดูอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับโลกภายนอกแล้วก็มีความกล้าที่จะเรียนรู้มากขึ้นแล้วก็เรื่องการเจ็บป่วยหรือว่าการเจ็บป่วยจากแต่ก่อนเนี่ยเจ็บท้องคลอดหรือว่าไม่สบายต้องไปโรงพยาบาลหรือว่าตกลงมาแข้งขาหักอะไรอย่างเงี้ยจากที่เราจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันไปหรือว่าจะไปยืมโทรศัพท์เพื่อนบ้านตอนนี้เราก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการติดต่อสื่อสารค่ะก็ขอเป็นตัวแทนให้กับชาวบ้านหมู่บ้านปากยอขอบคุณมากๆค่ะ
ผมดีใจมากเลยครับ จะเอามือถือไปใช้การศึกษา แล้วก็เอาความรู้ครับ
แม่ก็คิดถึงลูกด้วย
คิดถึงแม่เหมือนกันครับ
อ๋อคิดถึงแม่ล่ะเออแม่ก็คิดถึงลูกบ๊ายบายจุ๊บ
วันนี้น่าจะเป็นวันที่ผมมีความสุขมากที่สุดอีกหนึ่งวันในชีวิตเลยนะครับ รอยยิ้มความสุขที่ชาวบ้านแสดงออก มันมีค่าเหลือเกิน สำหรับผมที่มาจากเมืองที่ทุกคนพกพาโทรศัพท์กันอย่างเป็นเรื่องธรรมดา ทำให้ผมนึกไม่ถึงเลยครับ ว่าแค่โทรศัพท์และการสื่อสาร จะมีค่ามากขนาดนี้ มากขนาดที่สามารถเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของคนให้ดีขึ้นได้ บริษัท VST ECS ประเทศไทย ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือ และเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้น เรามีความมุ่งมั่นที่จะส่งมอบสิ่งดีๆ เพื่อให้เกิดความสุขอย่างยั่งยืนในสังคมต่อไปฮะ